สวัสดีครับ วันนี้แลงมีพี่น้องอยากเห็นหมู่บ้านแลงว่าเป็นยังไงอยู่กันยังไงอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้แลงจะพาพี่น้องไปชมไปเดินเที่ยวกันเลยนะครับ ก่อนไปแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปกันนะครับ อันนี้ก็ทางเข้า เข้ามาในหมู่บ้านนะครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้องบ้านก็จะเป็นบ้านเมื่อก่อน หมู่บ้านแลงก็จะอยู่บ้านนอกครับพี่น้องก็ถนนก็ยังเป็นดินอยู่เลยนะครับ พี่น้องยังเป็นโคลนเป็นดินอยู่นะครับ นี่ครับบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นญาติกันทั้งนั้นพี่น้องอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน นี่ครับพี่น้อง ตะวันกำลังจะขึ้นครับพี่น้องในในหมู่บ้านของแลงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง มีพี่น้องหลายคนอยากเห็นว่าในหมู่บ้านแลงเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ น้องเป็นแบบนี้พี่น้องอยู่กันแบบญาติพี่น้องอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีแบบนี้ครับ อันนี้ก็ซอยในหมู่บ้านหน้าบ้านของแลงเองนะครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้าภาพสั่นขอโทษขออภัยเลยนะครับ อันนี้ก็คือบ้านของแลงเองครับพี่น้อง แลงสร้างไว้ให้พี่สาวกับลูกชายอยู่ไว้ แต่ตอนนี้ลูกชายไม่ได้อยู่ลูกชายไปอยู่วัดครับพี่น้องไปบวชนี่ครับ อันนี้บ้านของแลงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยถ่ายให้รู้นะครับพี่น้องว่าข้างในจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นบ้านนอกๆบ้านนอกอะไรเงี้ยพี่น้องมันก็จะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับพี่น้อง ถนนหนทางก็จะไม่ค่อยดีจะประมาณนี้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นทางซอยไปทางบ้านคุณย่าอะไรเงี้ยพี่น้อง อันอันนี้ก็คือต้นต้นลูกไหนครับพี่น้อง ที่บ้านแลงก็จะอยู่กันแบบพี่น้องอะไรเงี้ยพี่น้อง ก็เป็นบ้านเป็นญาติกันทั้งนั้นพี่น้องในหมู่บ้านนี่นี่พี่น้องบ้านแลงครับ ก็จะไม่หรูหราแล้วนะครับพี่น้องพอกินพออยู่อะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาก็จะปลูกผลไม้หรือว่าผักอะไรอย่างเงี้ยกินพี่น้อง อันนี้ก็คือผักเหือดนะครับต้นผักเหือดนี่พี่น้องลูกไหนออกแล้วนะครับ ลูกไหนเตรียมต้นไปหมดพี่น้องถ้าแลงยังไม่ได้ไปประเทศไทยเดี๋ยวแลงถ่ายให้ดูนะพี่น้องลูกไหนมีหลายอย่าง มันจะมีสีเหลืองกับสีสีแดงครับพี่น้อง เขาก็จะเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง อันนี้ก็ป้านญาติครับพี่น้องนี่ครับ ไป นี่พี่น้องอันนี้ก็มะม่วง ถนนก็แบบนี้แหละพี่น้องเนาะ บ้านนอกมันก็จะบ้านบ้านมันนี้เลยครับ ในหมู่บ้านของแรงเองพี่น้อง บ้านคนก็จะมีประมาณ ห้าสิบหกสิบนะครับพี่น้อง จะไม่ค่อยเยอะนะครับ เป็นญาติกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะ แบบนี้ครับพี่น้อง อืมพี่น้อง นี่ก็ เป็นญาติกันทั้งนั้นพี่น้อง เปิ้น อันนี้ก็ต้นมะขามนะครับพี่น้องมีตั้งแต่แรงเล็กๆนะพี่น้องตอน ตอนนี้ครับพี่น้องถ้าเขาไม่ตัดเร็วก็มันก็สูงกว่านี้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็บ้านญาติกันทั้งนั้นพี่น้อง ในหมู่บ้านก็จะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ถ้าภาพสั่นหรือว่าพูดไม่ชัดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่น้อง นะครับ นี่ในสวนเขาก็จะปลูกผักปลูกอะไรกินพี่น้อง ก็จะมีต้นขนุนต้นลูกไม้อะไรอย่างเงี้ย ต้นมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องก็จะมีหลายๆอย่างผักก็ปลูกกินกันเองอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ้านอาเองครับพี่น้องนี่ เขาจะเลี้ยงหมู เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง น่ะ ฉัน วัน พี่น้องอันนี้ก็ต้นมะพร้าวหลังครับ ต้นมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง นี่ก็จะเป็นอีกซอยหนึ่งนะครับพี่น้องก็ ฝั่งนู้นก็จะมี อีกพี่น้อง แต่ว่าหมู่บ้านเร็วนะครับพี่น้องไปทางโน้นอีกครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบ้านของ เอ่อคุณย่าน้องน้องสาวคุณย่าแรงนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้องเขาก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง อืมตามหมู่บ้านก็ข้างๆหมู่บ้านก็เขาจะปลูกไม้ไผ่กันนะคะพี่น้องไม้ไผ่ จะมีจะ ไปข้างหมู่บ้านนี่จะเป็นไม้ไผ่หมดเลยนะคะพี่น้อง นี่ครับ หมู่บ้าน ลูกเจ้านาลาหรือมั้ง น้ำก็จะเป็นแบบนี้เลยนะพี่น้องเขาก็จะเอามา แล้วก็เอามาใส่ไว้ใน ถังแบบนี้อ่ะพี่น้อง จะอาบกันแบบนี้พี่น้องน้ำ โอ้กลางวัน นี่พี่น้อง เขาก็จะใช้ฟืนกันนะคะพี่ที่บ้านแลงเพราะว่าไฟยังไม่ได้ยังไม่ถึงนะคะพี่น้องน้ำไฟอะไรเงี้ยก็น้ำก็ถ้าเป็นเดือน เอ่อเมษาอะไรเงี้ยก็จะยากนิดหนึ่งพี่น้อง จะไปอาบน้ำใน ในนู้น ข้างบ้านนะคะพี่น้องใช้ฟืนไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะคะพี่น้องใช้ไฟแสงแดดค่ะพี่น้อง นี่ครับช่วงเช้า เขาจะมากวาดถนนหน้าบ้านใครหน้าบ้านมันอะไรเงี้ยพี่น้องถ้าว่างๆก็ เนี่ยฟืน ที่เขามาปีที่แล้วหรือว่าปีผ่านมาปีสองปีถ้าเขาใช้ไม่หมดแต่ว่าต้องเอาทุกปีนะคะพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็คือบ้านอานะคะพี่น้องเขาก็อยู่กับลูกสองคนนะคะพี่น้องเมื่อก่อนก็อยู่กันสามคนแต่ว่าพอดีแฟนเขาเสียไปนะคะพี่น้องก็อยู่กันกับลูกสองคน นะครับ นี่พี่น้อง ลูกไหนแล้วก็ต้นส้วมหมักม่วงอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง อันนี้พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นต้น ขนุนแล้วก็ผักเหือดครับพี่น้องนี่ครับอันนี้มีแต่ป้านญาติกันทั้งนั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็เลี้ยงจะพาไปป้านคุณย่าครับ พี่ไก่อาโย อืมพี่น้อง นี่โว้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  เมื่อก่อนตอนเลี้ยงยังไม่ยังไม่ไปเมืองไทยเลี้ยงก็อยู่กับคุณย่าอยู่กับ อา อะไรอย่างเงี้ยพี่น้องกับ น้องชายของพ่อนะครับพี่น้องเพราะว่าแม่เสียตั้งแต่เล็กๆแล้วก็พ่อไปมีเมียใหม่อะไรเงี้ย ก็อยู่กับอา อะไรอย่างเงี้ยน้องชายของพ่ออะไรเงี้ยเมื่อก่อนเลี้ยงก็อยู่บ้านนี้นะครับพี่น้องนี่ครับ อยู่นี่บ้านคุณย่านะครับ แต่ตอนนี้เลี้ยงก็ ไปอยู่เมืองไทยแล้วก็เก็บตังค์ได้นิดนึงเลี้ยงก็มาสร้างบ้านเป็นบ้านของตัวเองอะไรเงี้ยพี่น้อง ก็ นี่ครับ นี่พี่น้องตามหมู่บ้านก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่พี่น้องมะม่วง เขาก็จะปลูกกินมะเขืออะไรเงี้ยในสวนก็จะมีผักหลายๆอย่าง เนี่ยพี่น้องต้นขนุนอันนี้เมื่อก่อนเลี้ยงปีนขึ้นไปข้างบนนั่น แต่ตอนนี้ถ้าขึ้นไปก็จะสั่นนิดๆพี่น้อง นี่ อันนี้แรงก็ทำเป็นอยู่นะครับเป็นนี้ ที่เมืองที่บ้านแรงเขาเรียก คาอะไรเงี้ยที่เมืองไทยเรียกอะไรไม่รู้ นี่หลานชายยุ่ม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 ใจใจ ยุ่มอินเนาะ ยุ่มอินเนาะยุ่มยุ่มมีอีหล่ะ นี่พี่น้องในสวน เมื่อก่อนแรงก็อยู่บ้านนี้นะคะพี่น้อง บ้านของคุณย่าครับพี่น้อง นี่เขาก็จะปลูกกินเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย มะม่วงอะไรเงี้ยมะเขือ ถั่วแปบอะไรเงี้ยพี่น้องมีทุกอย่างครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้คลิป พาพี่น้อง ชมในหมู่บ้านของแลงก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ แรงกับน้องมนเราสองคนมาตลอดนะครับ